วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเคล็ดลับการปล่อยปลาเสริมดวงนะครับหลายท่านเองนะครับจะเคยชินกับการที่เราจะไปทำบุญ แล้วก็จะมีการปล่อยปลา เพราะการปล่อยปลานั้นก็เป็นหนึ่งในเคล็ดลับการเสริมดวงต่อดวงชะตาเคล็ดมงคลที่ทำให้ดวงชะตาท่านเฮงท่านรวยท่านดีนะครับแต่หลายคนไม่ทราบว่าการปล่อยปลาแต่ละชนิดส่งผลอะไร และก็ทำให้ดวงดีได้อย่างไร วันนี้ผมจะมีคำตอบให้ท่านนะครับก่อนอื่นเลยฮะฝากกด subscribe ฝากกดติดตาม ฝากกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่กดเห็นโพสต์ก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นแล้วใน Facebook ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ เพราะนั้นฝากกดเห็นโพสต์ก่อนจะกราบขอบพระคุณมากครับ และที่สำคัญครับ ฝากทุกท่านกดแชร์ให้กับkritconfirmด้วยนะครับ ท่านใดกด 1 แชร์ขอให้เป็นคนรวย กด 2 แชร์ขอให้เป็นเศรษฐี กด 3 แชร์ขอให้เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยเลิศล้น กดแชร์ให้กับkritconfirmด้วยนะครับสำหรับเรื่องของการปล่อยปลาต้องบอกว่าหลายคนอาจจะปล่อยปลาผิดประเภท ก็เลยทำให้ได้รับผลผิดประเภท เอาละวันนี้เราจะมารู้นะครับว่าการปล่อยปลาแต่ละชนิดนั้นจะส่งผลให้ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไร และปลาแต่ละชนิดแก้ดวงด้านไหน ผมมีคำตอบครับ เริ่มปลาชนิดแรกเลยนะฮะก็คือปลาไหลปลาไหลเนี่ยนะครับหมายถึงการเงินการงานการเรียนหรือชีวิตที่มันราบลื่นลื่นไหลปลาไหลเหมาะมากเลยเกี่ยวกับคนที่ในช่วงนี้ชีวิตติดขัดทำอะไรมีแต่คนคอยขัดแข้งขัดขาไม่ค่อยสะดวก การงานทำอะไรก็เหมือนติดขัดแย่ไปหมดช้าไม่ลื่นไหล เพราะงั้นการปล่อยปลาไหลจะช่วยได้นะครับต่อมาครับปลาหมอครับปลาหมอนี่ชื่อเนี่ยชัดเจนเลย ใครที่ป่วยอยู่หรือสุขภาพไม่ดี หรือรู้สึกว่าตัวเองนั้นป่วยกระสอบกระแสะลองปล่อยปลาหมอดู หรือญาติพี่น้องใครก็แล้วแต่ในช่วงนี้ป่วยนะครับก็ลองให้เขาบริจาคเงินแล้วก็ไปปล่อยปลาหมอเท่ากับจำนวนอายุตัวเอง อันนี้เป็นการต่ออายุนะครับแต่จริงๆแล้วแนะนำว่าให้เพิ่มไปอีก 2 ปีล่วงหน้า 2 ปี อันนี้จะดีที่สุดนะครับหรือว่าให้เอากำลังวันก็ได้ หรือถ้ารู้สึกว่าอุ๊ยราคามันแพงนะ เอาอย่างนี้ครับท่านเกิดวันอาทิตย์ก็ปล่อย 1 ตัว เกิดวันจันทร์ก็ปล่อย 2 ตัว เกิดวันอังคารก็ปล่อย 3 ตัว เกิดวันพุธก็ปล่อย 4 ตัวพฤหัสก็ปล่อย 5 ตัว ศุกร์ก็ปล่อย 6 ตัว เสาร์ก็ปล่อย 7 ตัวอย่างนี้ อันนี้คือขั้นต่ำนะ แต่ที่ดีที่สุดคือปล่อยเท่าอายุบวกไป 2 นะครับนี่คือเคล็ดสำหรับการต่ออายุนะ ต่อมาครับปลาบู่ครับการปล่อยปลาบู่หมายถึงการทดแทนผู้มีพระคุณนะครับหรืออีกนัยหนึ่งเนี่ยการปล่อยปลาบู่เป็นการเสริมดวงชะตาชีวิตให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณครับเพราะฉะนั้นการปล่อยปลาบู่นั้นจะส่งเสริมทำให้บุญไปถึงบิดามารดา หรือผู้หลักผู้ใหญ่ได้อย่างดีและที่สำคัญครับท่านใดที่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ปล่อยปลาบู่จะช่วยได้นะครับถ้าตอนนี้ท่านพบปัญหามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงงานหรืออะไรก็แล้วแต่ครับปลาบู่ช่วยได้นะครับต่อมาเลยฮะปลาดุกครับปลาดุกใช้สำหรับท่านใด ที่ในช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีศัตรูหมู่มารเยอะครับจะต้องไปต่อล้อต่อเถียงจะต้องไปขึ้นศาลจะต้องไปแข่งขันโดยเฉพาะพวกนักกีฬาโดยเฉพาะคนที่มีเรื่องคดีความโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการประมูลงานการแข่งขันครับให้ปล่อยปลาดุกศัตรูคู่แข่งจะพ่ายแพ้และแพ้พ่ายครับต่อมาเลยนะฮะปลานิลครับต้องบอกว่าถ้าท่านใดในขณะนี้รู้สึกว่าการเงินการทองทำแล้วไม่มีเงินเหลือเก็บเลยมีเท่าไหร่ก็หมดหาได้เยอะก็หมดหาได้น้อยก็หมดเรียกได้ว่าไม่มีเงินเก็บเลยตลอดชีวิตครับให้คุณไปปล่อยปลานิลเพราะปลานิลเนี่ยหมายถึงทรัพย์สินที่มันเพิ่มพูนครับถ้าท่านปล่อยปลานิลก็จะช่วยทำให้การเงินการทองเพิ่มพูนได้ด้วยนะครับต่อมาเลยฮะปลาช่อนครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองถูกคนปิดบังซ่อนเร้นอยู่รู้สึกว่าสามีหรือภรรยามีกิ๊กหรือเปล่าหรือว่าลูกน้องมันแอบโกงเราหรือเปล่าหรือมีใครแอบซ่อนความลับเอาไว้หรือเปล่าต้องการให้สิ่งที่ถูกปกปิดสีถูกโกหกหลอกลวงกระจ่างขึ้นมาครับให้ปล่อยปลาช่อนจะช่วยทำให้สิ่งต่างๆที่ซ่อนเร้นปิดบังเปิดเผยขึ้นมาครับต่อมาครับปลาทับทิมนะครับสำหรับท่านที่รู้สึกว่าทำอะไรชีวิตไม่ราบรื่นมันเหนื่อยเหลือเกินมันขรุขระเส้นทางอย่างกับดินลูกรังเลยชีวิตในขณะนี้หาจุดสงบสุขไม่ได้เลยไม่ราบรื่นเลยฮะปล่อยปลาทับทิมจะช่วยทำให้ชีวิตราบรื่นต่อมาครับปลาสวายครับสำหรับท่านที่ต้องการจะปล่อยปลาสวายท่านต้องดูตัวเองก่อนเลยนะฮะว่าตอนนี้ตัวเองการเงินคล่องตัวหรือเปล่าถ้ารู้สึกว่าการเงินติดขัดไฟแนนซ์จะมาพรุ่งนี้แล้วหนี้ธนาคารจะมาเก็บดอกเราแล้วเงินไม่พอให้ไปปล่อยปลาสวายอันนี้ช่วยได้แต่ถ้าท่านรู้สึกว่าเงินทองมีมากกว่าหนี้สินอยู่แล้วไม่ควรปล่อยนะครับเพราะปลาสวายเป็นปลาที่ส่งเสริมในด้านการใช้หนี้เป็นหลักต่อมาครับปลาจระเม็ดครับเหมาะสำหรับถ้าท่านทำกิจการการงานอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนที่ลงทุนไปเหนื่อยไป10ผลตอบแทนได้มา2ผลตอบแทนได้มา3เผลอๆขาดทุนด้วยเก็บหนี้เก็บสินอะไรก็ไม่เคยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยไปทวงใครอะไรก็ไม่ได้ให้ไปปล่อยปลาจระเม็ดครับเพราะปลาจระเม็ดนั้นหมายถึงจะได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับต่อมาเลยนะฮะปลาดำราหูเป็นปลาที่ใช้สำหรับสะเดาะเคราะห์สะเดาะกรรมท่านใดรู้สึกว่าช่วงนี้มีเคราะห์หน้าหมองคล้ำรู้สึกชีวิตไม่มีสง่าราศีมีหมอดูทักท่านจะต้องมีเคราะห์ถึงตายนะให้ไปปล่อยปลาดำราหูจะช่วยได้นะครับต่อมาเลยฮะปล่อยกบครับถ้าท่านต้องการจะชิงตำแหน่งหรือต้องการจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งและถูกคนอื่นกดอยู่เหยียบอยู่การปล่อยกบจะทำให้ยศและตำแหน่งท่านดีมากๆแบบก้าวกระโดดเลยครับและที่สำคัญยังใช้สำหรับของที่ได้แก่เจ้ากรรมนายเวรได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับต่อมาหอยขมครับถ้าท่านรู้สึกตอนนี้ชีวิตท่านเนี่ยขมขื่นเหลือเกินมีแต่ลักคุดเรียกได้ว่าอะไรก็ชีวิตก็ขมขื่นเพราะนั้นการปล่อยหอยขมจะทิ้งความขมขื่นแล้วก็จะร่มเย็นเป็นสุขต่อมาหอยโข่งครับท่านที่มีปัญหาเรื่องบริวารเข้าเข้าออกออกบริวารไม่ได้ดังใจ บริวารปีนเกลียว บริวารเหยียบหัวย่ำหัว บริวารไม่เชื่อฟังให้ปล่อยหอยโข่งครับเพราะว่าหอยโข่งจะทำให้หนทางการเป็นผู้นำของคุณโล่งขึ้นเลย แล้วก็ค่าทาสบริวารมากขึ้นนะครับต่อมาครับตะภาพครับท่านใดที่รู้สึกว่าตอนนี้มีคนจะมาจ้องทำร้าย มีคนจะมาใส่ร้ายใส่ความท่านจะมาคุกคามท่านปล่อยตะภาพจะดีขึ้นมากเลยนะครับและท่านใดที่ป่วยเกี่ยวข้องกับการนอนติดเตียงอัมพฤกษ์อัมพาตปล่อยตะภาพจะช่วยทำให้ดวงชะตาของท่านดีขึ้นอย่างมากๆเลยนะครับสำหรับเคสสำหรับการปล่อยปลาเนี่ยนะครับผมบอกเลยมันมีหลายเคสมากๆสำหรับคนที่อายุเข้าเบญจเพสคืออายุลงท้ายด้วยเลข 5 ประเภท 15 25 35 45 55 65 75 ต้องบอกเคล็ดลับอย่างนี้ฮะเกิดวันอาทิตย์ให้ปล่อยปลาไหลเกิดวันจันทร์ให้ปล่อยนกเกิดวันอังคารให้ปล่อยหอยขมเกิดวันพุธให้ปล่อยปลาไหลเกิดวันพฤหัสให้ปล่อยเต่าเกิดวันศุกร์ให้ปล่อยปลาหมอเกิดวันเสาร์ให้ปล่อยปลาไหลจำนวนสัตว์ที่ปล่อยนะฮะถ้ามีกำลังทรัพย์ก็ให้ปล่อยมากกว่าอายุ 2 ปีสำหรับคนที่มีรายได้น้อยไม่สะดวกเรื่องเงินเรื่องทองก็ปล่อยอย่างที่ผมบอกอาทิตย์ก็ปล่อย1ตัวจันทร์ก็ปล่อย2ตัวอังคารก็ปล่อย3ตัวพุธก็4ตัวพฤหัส5ศุกร์6เสาร์7ตรงนี้ก็จะช่วยให้ดวงชะตาของท่านดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทีเดียวครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่ดูอยู่แล้วก็ชื่นชอบอยากให้ kritconfirm ทำคลิปอย่างนี้ไปนานๆนะครับช่วยกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ kritconfirm ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามเห็นโพสต์ก่อนตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากนะครับหลังจบคลิปนี้ครับอยากดูดวงกับ kritconfirm โทรได้ที่ 1901111230 ย้ำนะครับ 1901111230 หรือท่านใดจะอุดหนุนนาฬิกา kritconfirm ตรงนี้ก็กราบขอบพระคุณมากครับอยู่ในท้ายคลิปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกา Kritconfirm Billionaire Watch IF 999 นะครับต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกาแล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่า 10 ปีของผมครับการออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับเป็นสี rose gold นะครับที่สำคัญเลยนะครับท่านจะเห็นหมุดนะฮะจะเป็นรูปดาว 10 ดวงก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทางจะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่ง 10 ทิศเลยครับตรงตำแหน่ง 6 นาฬิกานะครับยังมีกังหันแชกงหมิวมันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับหมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับแล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับข้างในนะฮะท่านดูโครงครับจะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับแมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้วสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้วเมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้านและพร้อมกันนั้นยังปลุกเสก108จบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่า ดีนอกดีในครับ ทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ใช้ออกงานสังคมได้ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะกระนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆ โดยหมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มเองเลยทีเดียว ผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับ ราคาเรือนละ 9,999 บาทครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ